ต้องจับจังหวะให้เป็นธรรมชาติ
ชื่อรายการ อะไรดีล่ะแบ๊วแบ๊วเหรอ
ก็เวลาที่ก็เวลาที่ว่าไหวจะเปิดให้เพื่อนๆเปิด YouTube แล้วเจอหว่าหวาอยากเอาให้เพื่อนๆจำหว่าหวาว่าหวาเป็นอะไรชื่ออะไร
แบ๊วแบ๊ว
จริงเหรอ
เอาแบ๊วแบ๊ว
อืมแปลว่าอะไรแปลแปลแปลว่าอะไร
แบ๊ว
แปลว่าแปล
สนับสนุนโดยอาหมวยเล็กปลาหมึกอบกรอบ
ครับ วันนี้อยู่กับตี๋ใหญ่แล้วก็
หมวยเล็กค่ะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรที่ตลาดครับ
มาซื้อกับข้าวทำอุด้งไข่ตุ๋นค่ะ
อ่าเมนูโปรดของหนูใช่ไหม
ใช่
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
โอเคไป
หนูกด ผักพวกเราผักผักขาผัก แล้วนะคะพวกเนี้ยแล้วหนูจะจ่ายเงินแล้ว
อ่า ขอตังค์ทอนด้วยค่ะนี่นี่ถือถือถุงถือถุง ไปไปต่อเดี๋ยวเราซื้ออะไรต่อคะ หัวเหรอ เดี๋ยว ป้าขายไข่ไหมคะ
ไข่ไข่ไหมคะ
อ้าวงั้นไป
ไข่เอาไว้ผัดข้าวผัดค่ะ
อ่าไปงั้นเราไปหาต่อ
หนูขอเอาไข่ห้าฟองค่ะ เท่าไหร่เหรอคะ
ห้าฟองยี่สิบได้ไหมครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทพอ
นี่ค่ะ
อ๋อนู่นให้ให้คุณคุณยายค่ะหากระดาษถุงกระดาษ
มีเส้นไหมคะ เอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ เส้นเล็กก็ได้ค่ะ
เส้นเล็กผัดไทยเส้นเล็กน้ำ เอาเส้นเล็กน้ำเหรอคะ เอาหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลก็ได้ค่ะกิโลก็ได้ค่ะ
ใช่เหรอเราจะไปซื้อวุ้นเส้นเหรอ ไม่ได้ซื้ออูด้งเหรอ เฮ้ย หนูจะทำเมนูอะไรวันนี้
เส้นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นอะไร
เส้น
ไข่ตุ๋นเส้นเส้นอะไรก็ได้ใช่ไหมโอเคงั้นซื้อเลยอ่าจ่ายตังค์คุณป้าเร็ว
จังเลยอ่ะ กลับบ้านไปทำกับข้าวกันเนาะ
ได้เลย ไป
เราจะกลับไปทำกับข้าวแล้วค่ะ
ไป
พวกเราอยู่บ้านแล้วค่ะทุกคน
ว้าวถึงบ้านกันแล้วแล้วนี่เราจะเริ่มทำกันเลยดีไหม
ดีค่ะ
จัดไปเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี อืมโอเคเริ่มจากดูผักก่อนดีไหมอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะ
Spring onion
ว้าวอะไรเนียนๆนะมินเนี่ยนไม่ใช่โอเคค่ะต่อไปและนี่คืออะไรนะ
เอ๊ะค่ะคำง่ายๆเองค่ะ
อ๋อ อืมไข่นี่เองโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากการตอกไข่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้หว่าหวาตอกไข่ โอเคนะครับเราก็ปรุงรสเรียบร้อยนะครับกับไข่ตุ๋นชุดนี้พร้อมยังเดี๋ยวเราจะจับตุ๋นแล้วนะโอเคเอาซ่อมออกเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค นี่ไม่ร้อนเลยตรงนี้เราจับใส่หม้อเลยนะครับ
เฮ้ยกลัวจังอ่ะ
โอเคไม่กลัวสิคะยกขึ้นอีกยกมือสองมือพร้อมกันอ่าแล้วค่อยๆไป ยกขึ้นไม่ใช่เท โอเคนะ โอเคไม่เป็นไรตามนั้นค่ะจะช่วยนะคะนี่เขี่ยเข้ามา โอเคได้เรียบร้อยปิดฝาหม้อเร็วอ่าปิดฝาหม้อ โอเคนะครับเสร็จกันแล้วนะครับเย่เย่เย่เดี๋ยวรอกี่นาทีอะ สิบนาทีไหมอ่าโอเคประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูไข่ตุ๋นในหม้อนี้กันนะครับไปกันได้ เสร็จแล้วใช่ไหมกำลังเดือดเลยเนี่ยพูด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 เลยโอเคเปิดเลยนะ โอ้โห ดูสิเห็นไหมเต็มเลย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 โอเคก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยไข่ตุ๋นน่ากินไหม ลองหั่นดูโอ้โห เนื้อแน่นเลยอ่ะ
เฮ้ยหนูกลัวร้อนอ่ะหนูกลัวร้อนอ่ะ
ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้ต้องชิมแล้ว ดูไส้ในโอ้โหมีเกี๊ยมอีด้วยเห็นไหม
หนูอยากไปนี้อยากไปนี้ เฮ้ย เอาปากเข้าอีก
ไหนลองชิมสิ อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ
หนูจะกิน
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเค
เอาชิ้นนิดเดียว
โอเคเป่าก่อนนะร้อนนะ น้ำลายน้ำลายกระเด็นเต็มหมดแล้วมั้งโอเคชิมเลยเฮ้ย มาเร็วชิมก่อน อืมอร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงบ้าง I love you โอเคนะครับก็จบรายการโดยอาหารอร่อยมากๆนะครับผมก็ครั้งหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรหรือไปกินอะไรฝากติดตามเราด้วยนะครับกับ ตี๋ใหญ่และ
หมวยเล็ก
เออคือไปแล้วนะครับ
ห้าสี่สามสอง
ไหนว่าหวาฝากเพื่อนๆสับตะไคร้หน่อยสิ
ไม่ใช่
เอ้าเหรอ
subscribe
รอ subscribe โอ้โหพูดชัดมากฝากติดตามแล้วก็ subscribe น้อง น้องอะไรน้องหวาหวา
กับรายการตี๋ใหญ่
กับหมวยเล็ก
เออคนไหนหมวยเล็กคะ คนนี้
เย้
บ๊ายบาย